สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกบัวสวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ นี่นะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะ รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่นะคะ สอดเข้าตรงช่องที่หนึ่งนะ แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สามออกมาจับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่นะคะ ทีนี้เราก็จะมาสานเป็นฐานแปดกันนะ ลีจะจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นมาด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง เสร็จแล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนะคะ ถ้าริบบิ้นบิดเราก็สามารถจับให้เข้าที่ได้นะ นี่นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมาได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะกดๆจับๆให้กระชับได้เป็นฐานแปดนะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามจะทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบนนะคะ แล้วก็มีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เอาเส้นที่หนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา เอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สี่ด้านบนวางลงมา เอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เสร็จแล้วเราก็จะจับหมุนมานะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนเหมือนเดิมนะคะทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ นี่นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แล้วก็จะค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ เส้นที่สามสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลย นี่นะ แล้วลีก็จะค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมาแบบนี้เส้นที่สี่ค่ะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะ ทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะ จับให้เข้าที่ค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย แบบนี้นะคะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมานับข้ามสามเส้นนะคะ แล้วพาดนะ หนึ่ง สอง สาม จับริบบิ้นพาดมา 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 แบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นแล้วนะ จะไม่มีที่พาดนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อน จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะ ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะ เส้นถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะ นี่นะ ต่อเลย จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกัน สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ออกช่องถัดมาเลยนะคะ นี่นะ เส้นที่สามค่ะ จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกัน สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ออกช่องถัดมาเลยนะนี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาได้แบบนี้ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ จับให้เข้าที่ค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย แบบนี้นะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสามเส้นนะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ จับให้กระชับเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า โค้งกลับไปด้านหลังในลักษณะนี้นะคะ ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกตรงกับเส้นของเขานะคะ ลอดผ่านมาสามเส้นนะ สามช่องเลยนะคะ ตรงตัวดอกนะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้ ต่อเลย จับริบบิ้น โค้งมาด้านหน้า โค้งกลับไปด้านหลัง ในลักษณะนี้นะคะ ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก ลอดผ่านสามเส้นมาเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่านสามเส้นนะหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นโค้งไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะนี่นะคะตรงเส้นของเขานะลอดผ่านมาสองเส้นนะคะหนึ่ง สองแบบนี้นะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะพร้อมดูกลีบด้วยนะกลีบจะเข้ามาอยู่ด้านในนะคะ ในลักษณะนี้นะนี่นะคะต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้งแปดเส้นเลยนะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนไปด้านหลังกลับมาด้านหน้าให้เป็นกรวยในลักษณะนี้ ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เปิดริบบิ้นเส้นถัดมาขึ้นไปด้านบนก่อน เสร็จแล้วเราจะเอาตัวริบบิ้นนี้นะคะ เสียบลงไปตรงตัวดอกนะ นี่นะคะ เส้นถัดจากเส้นของเขามานะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลย จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนไปด้านหลังกลับมาด้านหน้าให้เป็นกรวย ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะ ด้านล่างนี่เลยนะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง แล้วก็ค่อยๆดึงลงมา พร้อมดูกลีบด้วย นี่นะ ได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกัน แปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมา จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะ นี่นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนะคะ ที่ตรงกับเส้นของเขานะ แบบนี้นะคะ นี่นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวย ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงกลางระหว่างกลีบด้านในกับเส้นด้านนอกนะ นี่นะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง แล้วเราก็จะค่อยๆจับดึงลงมา พร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะ กลีบจะได้ในลักษณะนี้นะคะ ต่อเลย จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวย ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงกลางเลยนะคะ ระหว่างกลีบด้านในกับกลีบด้านนอกนะคะ เส้นแรกของเรานี้จะเป็นกลีบแล้วนะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะ ได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วทีนี้เราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะที่ตรงกับเส้นของเขานะคะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนเปิดกลีบนี้นิดนึงนะคะกดลงไปนิดนึงแบบนี้นะ ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะนี่นะคะตัดออกสั้นหมดเลยค่ะทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะทีนี้เราก็จะมาใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะใส่เหรียญลงไปเลยนะ นี่นะคะทีนี้ด้านหน้าเราก็จะตกแต่งนิดนึงนะคะเพิ่มความสวยงามน่ารักนะติดลงไปเลยแบบนี้นะคะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกบัวมิ่งมงคลสวยๆน่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ